สวัสดีครับผมช้างครับนายกรินทร์ จันดาเรืองครับสำหรับผมนะครับความเป็นตัวเองครับ ถ้าเกิดว่าคนรู้จักผมครั้งแรกนะครับเวลาถามชื่อปุ๊บคนเขาก็จะถามแหละว่าทำไมถึงชื่อช้างอันนี้เป็นคำถามแบบ ยอดฮิตเลยครับว่าทำไมผมถึงชื่อช้างตอนแรกผมก็คิดว่าเออแม่คงตั้งชื่อให้แบบว่าอยากจะให้แสดงถึงความเป็นไทยหรือแบบ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าหรือว่าอยากจะแหวกแนวอะไรอย่างนี้แต่ ผมก็เลยได้ลองไปถามแม่ดูครับว่า แม่ครับทำไมแม่ถึงตั้งชื่อลูกว่าช้าง แม่ก็บอกว่า ตอนสมัยเด็กๆเออตอนสมัยก่อนที่ผมอยู่ในท้องแม่แม่ไปอัลตราซาวด์แล้วเห็นว่าผมอะตัวเล็กกว่าเด็กทั่วๆไปที่อายุครรภ์ขนาดนี้ครับแม่ก็เลยตอนแรกจะตั้งชื่อลูกแบบแก้เคล็ด จะตั้งชื่อลูกว่าเบิ้มก็คิดว่าจะเป็นแบบว่าคนแบบเออขาใหญ่คุมซอยอะไรอย่างนี้แต่ไม่ได้นั่นนะครับครับแล้วก็เออไปไปมาๆปุ๊บจะเออแม่ก็เลยเสนอพ่อว่าชื่อปาวานดีไหม พ่อก็บอกว่าเอ้ยไม่ดีมั้งถ้าเกิดไปใต้แล้วคนเรียกว่าไอวานไอวานอะไรอย่างนี้แต่ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายภาษาใต้ครับ แล้วทีนี้แม่ก็พอดีว่าตอนนั้นแม่ไปบนกับพระพิฆเนศว่าถ้าเกิดว่าลูกเกิดมาร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แบบจะ ไม่กินเนื้อแล้วก็แม่เห็นพระพิฆเนศเป็น ช้างก็เลยตั้งชื่อผมว่าช้างครับ
ชอบชื่อนี้ไหม
เออชอบครับผมมันคล้องจองกับชื่อจริงด้วยกรินแปลว่าพญาช้างก็คือเป็น เหมือนกับว่า เจ้าป่า แบบของสรรพสัตว์ครับ
โอเคบอกไลฟ์สไตล์ของช้างหน่อยครับปกติเป็นคนมีไลฟ์สไตล์แบบไหนบ้าง
เป็นคนสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าเวลาทำอะไรก็จะทำจริง เปรียบเทียบได้เสมือนกับว่าถ้าเกิดว่าผมออกไปข้างนอกอย่างนี้ผมก็จะเป็นคนแบบ เออค่อนข้างเรียบง่ายอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าผมเจอแบบว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงเลยครับผมเคยเจอรถจอดเสียอยู่กลางถนนแบบว่ารถสตาร์ทไม่ติด แล้วทีนี้รถก็ขับผ่านพยายามเบี่ยงพยายามผ่านอยู่เลนขวาสุดทีนี้ผมก็จอดรถเปิดไฟฉุกเฉินแล้วทีนี้ผมก็ลงไปช่วยเขาเข็นเข้าข้างทางเวลาที่ผมออกไปไหนหรือทำอะไรถ้าเกิดว่าเจอคนที่แบบว่าเขาประสบ ปัญหาหรือเดือดร้อนอะไรอย่างนี้ผมจะเข้าไปช่วยครับ
เพื่อนๆมักจะพูดถึงช้างว่าช้างเป็นคนแบบไหนครับ
เออ ก็เป็นคนถ้ากับเพื่อนผมนะครับผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เอ่อ opposite กับเพื่อนก็ถ้าในหมู่เพื่อนก็จะเป็นคนอารมณ์ประมาณนี้เพื่อนก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่หวังดีแต่ว่ามันค่อนข้างจะ แบบ คือ เออก็เป็นเหมือนตัวฮาในกลุ่มเพื่อนครับ
ครับอ่าครับช้างครับทำไมถึงตัดสินใจมาประกวด Manhunt Thailand ปีนี้
เออตอนช่วงที่ผมอยู่มัธยมนะครับผมได้มีโอกาสที่จะเข้าวงการบันเทิง เอ่อวงการนายแบบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้ตอนช่วงนั้นผมเอ่อใกล้เข้ามหาลัยตอนนั้นผมเรียนอยู่โรงเรียนสวนกุหลาบด้วยแล้วทีนี้มันต้องใช้เกรดในการแบบ เข้าเข้าเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยต้องแบบเหมือนทำงานได้ไม่เต็มที่ตอนในช่วงนั้น แล้วซึ่งพอผ่านมาสักระยะหนึ่ง เราก็ได้รู้แล้วว่าเราแบบเอาดีทางด้านนี้ได้คนคือ คนเขาบอกเรามาว่าเอ้ยเราลองทำนี้ไหมอะไรอย่างนี้แบบว่าด้านนี้นะอะไรอย่างนี้ผมก็เหมือนลองติดติดขัดขัดมาตลอดแบบว่าเหมือนทำไม่เต็มที่อะครับแบบว่า เออ เหมือนแบบโฟกัสได้ไม่เต็มที่ว่าเราทำอย่างนี้เพราะว่าเราติดแบบว่าพันธะเรื่องเรียนเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยแล้วพอมาตอนนี้เรา เหมือนจบจากการเป็น เอ่อ ช่วงวัยแบบวัยทีนแล้วตอนนี้เข้ามา grow up มาสู่วัยแบบ ที่จะเป็น คนที่จะเป็นต้นแบบแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษให้กับ ให้กับ คนที่เขามองเห็นเรา บางทีเราสิ่งที่เราทำที่เราคิดว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับเราหรือเราทำแบบแค่ตัวเราเอง คนอื่นเห็นเขาอาจจะแบบว่าเอ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้เขาในการที่เขาจะออกมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
ได้ครับ
ก็เหมือนจุดแข็งของช้างที่ช้างคิดว่าเป็นจุดแข็งที่จะชนะ คนอื่นบนเวทีนี้คืออะไรครับ
จุดแข็งเหรอครับ ผมคิดว่าการเป็นธรรมชาติของผมในกองประกวดนี้เช่นการเอ่อ มีความนอบน้อมถ่อมตนช่วย คนอย่างเช่นว่าบางบางทีผมเห็นทีมงานยกของหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราแบบเราก็ เอ่อว่างอยู่เงี้ยเราก็ช่วยเขายกของอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่ามันก็เป็นแบบว่าพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆที่ เราไม่เคยสังเกตเห็นเลยว่าแบบว่าเอ้ยเขาจะเห็นไหมอะไรอย่างงี้มันก็พอ ทำไปทำไปสักทำไปทำไป เออเป็นประจำปุ๊บมันติดเป็นนิสัยพอติดเป็นนิสัยปุ๊บคนเห็นเขาก็จะแบบว่าเหมือนชมเราแบบว่าขอบคุณนะครับอะไรอย่างนี้แบบว่าเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเราเหมือนแบบว่า เราสามารถทำหลายๆอย่างได้ในหน้าที่เดียว